สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูกิฟต์นะคะ เจอกันเช่นเคยนะคะกับครูกิฟต์ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมสำหรับวันนี้นั้นครูกิฟต์จะมาให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของอะไร เราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะคะ สำหรับในวิชาสังคมวันนี้นะคะครูกิฟต์จะมาให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของการเลือกซื้อสินค้าและบริการ นักเรียนจะได้รู้ว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการ นักเรียนจะต้องคำนึงถึงสิ่งใดบ้าง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ การเลือกซื้อสินค้าและบริการ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าสินค้ากันก่อนนะคะ สินค้าหมายถึงอะไร สินค้าคือสิ่งที่สามารถนำมาซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนกัน เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ โดยเราสามารถเก็บรวบรวมสินค้าไว้ หรือสามารถที่จะถ่ายโอนไปให้คนอื่นๆได้ อย่างเช่น เสื้อผ้า รองเท้า หนังสือแบบเรียน ดินสอ นาฬิกา ผลไม้ อาหาร สิ่งของเหล่านี้มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตมากๆเลยนะคะ เราจะเจอสินค้าได้ในตลาดสด ตลาดสดนั้นจะเป็นที่จำหน่ายสินค้าที่หลากหลายชนิดมาก ซึ่งนักเรียนต้องเคยไปอยู่แล้วใช่ไหมคะ กับสถานที่ที่สองใกล้บ้านเราเลยค่ะ ร้านขายของชำ ซึ่งร้านขายของชำเนี้ยจะมีสินค้ามากมายที่ให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อนะคะ เราจะเจอใกล้ๆบ้านเราเลย ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับคำว่าบริการกันค่ะ บริการคืออะไร บริการคือการให้ประโยชน์ในด้านการอำนวยความสะดวกความสบาย ความพึงพอใจ ความรู้ และความบันเทิง โดยไม่ปรากฏเป็นรูปร่างหรือสิ่งของ บริการเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเก็บรวบรวมไว้ได้ และเมื่อได้มาแล้วก็ไม่สามารถถ่ายโอนไปให้คนอื่นๆได้ อย่างเช่น บริการร้านตัดผม บริการรถโดยสารประจำทาง และบริการการรักษาพยาบาลค่ะ สินค้าและบริการที่มีอยู่หลากหลายในตลาด ที่มีความแตกต่างกันในด้านราคาและคุณภาพ ในตลาดจะมีสินค้าและบริการอยู่มากมายหลายชนิด แต่ละชนิดจะมีคุณภาพและราคาที่ต่างกัน ยกตัวอย่างนะคะ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์จะเป็นไข่ที่ขนาดใหญ่ที่สุด ราคาฟองละสี่บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งจะเป็นขนาดใหญ่ ราคาฟองละสามบาทห้าสิบ ไข่ไก่เบอร์สองจะเป็นไข่ขนาดกลาง มีราคาฟองละสามบาท ไข่ไก่เบอร์สามเป็นขนาดเล็ก ราคาฟองละสองบาทห้าสิบ ไข่ไก่เบอร์สี่เป็นขนาดเล็กสุด ราคาฟองละสองบาทนะคะ นอกจากไข่ไก่แล้วนะคะ ก็ยังมีสินค้าอื่นๆ ที่มีราคาต่างกันและคุณภาพต่างกันยกตัวอย่าง ผักสด อย่างเช่น ต้นอ่อนทานตะวัน ราคาถุงละ ยี่สิบ บาท แต่ถ้าหากว่าเป็นต้นอ่อนทานตะวันปลอดสารพิษ จะราคาถุงละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ยกตัวอย่างในด้านของบริการนะคะ ร้านตัดผมชายห้องพัดลม นักเรียนจะตัดผมชายในราคา หกสิบ บาท ร้านตัดผมชายที่เป็นห้องปรับอากาศหรือห้องแอร์ นักเรียนจะตัดในราคา แปดสิบ บาทค่ะ หรือรถโดยสารประจำทาง ถ้าเป็นรถธรรมดา นักเรียนก็จะขึ้นอยู่ที่ เจ็ด บาทหรือ แปด บาท แต่ถ้าเป็นรถโดยสารประจำทาง เป็นรถปรับอากาศ นักเรียนจะเสียค่าโดยสารอยู่ที่ สิบสอง บาทค่ะ ต่อไปเรามาพูดถึงปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการกันค่ะ ในการดำรงชีวิตทุกคนต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพ ซึ่งการทำงานก่อให้เกิดรายได้ ผู้มีรายได้จะนำรายได้ส่วนหนึ่งไปเลือกซื้อสินค้าและบริการที่จำเป็นในการดำรงชีวิต หรือเลือกซื้อสินค้าและบริการที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย ให้ความสุขความเพลิดเพลินกับผู้บริโภค การเลือกซื้อสินค้าและบริการของผู้บริโภคนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ราคาสินค้า ถ้ามีรายได้คงที่จำนวนหนึ่ง แต่สินค้ามีราคาสูงหรือแพงขึ้น เงินที่มีอยู่ก็สามารถจะซื้อสินค้าบริการได้น้อยลง และในทางตรงกันข้าม เมื่อสินค้ามีราคาลดลงหรือถูกลง เงินที่มีอยู่ก็จะสามารถซื้อสินค้าและบริการได้มากขึ้น เช่น นักเรียนมีเงินอยู่ หกสิบ บาท ถ้าปกติข้าวผัดราคาจานละ ยี่สิบ บาท นักเรียนจะซื้อข้าวผัดได้ สาม จาน หากข้าวผัดมีราคาแพงขึ้นเป็นจานละ สามสิบ บาท นักเรียนจะซื้อข้าวผัดได้เพียงแค่ สอง จาน แต่ถ้าหากว่าข้าวผัดมีราคาถูกลงเป็นจานละ สิบห้า บาท นักเรียนก็จะซื้อข้าวผัดได้มากขึ้นเป็น สี่ จานค่ะ โดยทั่วไปเมื่อซื้อสินค้าและบริการมีราคาที่ถูกลง การบริโภคก็จะเพิ่มขึ้น แต่เมื่อซื้อสินค้าและบริการมีราคาแพงขึ้น การบริโภคก็จะลดลง การลดราคาสินค้านั้นอาจช่วยให้ขายสินค้าได้มากขึ้นค่ะ สอง รายได้ของผู้บริโภค การใช้จ่ายในการอุปโภคบริโภค โดยทั่วไปแล้วจะขึ้นอยู่กับรายได้คือ เมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้น ระดับการใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภคก็จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ สี่ การโฆษณาสินค้าและบริการ สินค้าและบริการที่มีการโฆษณาจะทำให้ผู้บริโภคนั้นสนใจเลือกซื้อสินค้าและบริการชนิดนั้นเพิ่มมากขึ้นค่ะ ห้า คุณภาพของสินค้าและบริการ ผู้บริโภคจะเลือกสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ เพื่อให้ได้รับความคุ้มค่าสูงสุดค่ะ หก อายุของผู้บริโภค ผู้ที่มีอายุต่างกัน ความต้องการสินค้าและบริการก็จะต่างกัน เช่น วัยเรียน นักเรียนก็ต้องการซื้อสินค้าที่เป็นพวกเครื่องเขียน แบบเรียน ของเล่นที่เป็นประโยชน์ วัยรุ่น วัยรุ่นก็ต้องการสินค้าประเภท แฟชั่น การให้ความบันเทิงต่างๆ วัยผู้ใหญ่ วัยผู้ใหญ่ก็ต้องการสินค้าที่แสดงถึงความมั่นคง อย่างเช่น บ้าน รถยนต์ วัยสูงอายุ ผู้สูงอายุก็ต้องการสินค้าและบริการด้านการดูแลสุขภาพค่ะ และปัจจัยข้อสุดท้ายก็คือข้อที่เจ็ด รสนิยม รสนิยมคือความนิยมในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งแต่ละบุคคลจะมีความนิยมที่แตกต่างกัน เช่น นักเรียนชอบอ่านหนังสือนิทาน เมื่อมีหนังสือที่ชอบ นักเรียนก็จะซื้อมาอ่าน ความต้องการการซื้อสินค้าส่วนหนึ่งมาจากความชื่นชอบหรือรสนิยมของแต่ละบุคคลค่ะ เวลาที่นักเรียนจะเลือกซื้อสินค้าหรือเลือกใช้บริการ นักเรียนมีหลักง่ายๆในการเลือกซื้อสินค้าและใช้บริการค่ะ หนึ่ง เลือกสินค้าและบริการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต สอง เลือกสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็ราคาเหมาะสมค่ะ สาม ไม่เลือกซื้อสินค้าตามคำโฆษณาเชิญชวน และ สี่ ไม่ควรเลือกซื้อสินค้าที่ฟุ่มเฟือยนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความรู้ในเรื่องของการเลือกซื้อสินค้าและบริการ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปได้เลยนะคะ ในส่วนของสัปดาห์หน้าครูกิฟจะมาให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของสิทธิผู้บริโภคค่ะ แล้วสัปดาห์นี้เหมือนเดิมค่ะครูกิฟมีชิ้นงานไว้ให้นักเรียนอยู่ท้ายคลิปด้วยนะคะ เช่นเคยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพ ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ด้วยความห่วงใยจากครูกิฟนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับชิ้นงานในสัปดาห์นี้นะคะ คำชี้แจงมีอยู่ว่า ให้นักเรียนศึกษาและสรุปความรู้เกี่ยวกับปัจจัยในการเลือกซื้อสินค้าลงในภาพด้านล่างที่คุณครูให้มานะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจให้นักเรียนย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิป หรือสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากในหนังสือสังคมนะคะ หน้าที่ สี่สิบเก้า ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนทำชิ้นงานเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งไลน์มาให้ครูกิฟต์นะคะ หรือนักเรียนจะสร้างอัลบั้มในไลน์ไว้ก็ได้ เวลานักเรียนส่งงาน นักเรียนก็แทรกเข้าไปในอัลบั้มเลยนะคะ จะได้สะดวกต่อการตรวจชิ้นงานให้นักเรียนด้วยค่ะ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ